สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอก็จะเกิดเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอย่าให้หลอดเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะคอลเลกชันเจ๊ดำ X กับคิวบอยนะจ๊ะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะใครอยากสั่งอยากมีไว้ครอบครองเป็น Limited Edition ไม่ผลิตเพิ่มเติมแล้วฝากด้วยที่ ไลน์ แอด แอท Jdumofficial นั่นเองก็ add มาสั่งกันได้นะทั้งเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็แก้วเก็บอุณหภูมินั่นเองทั้งสาม item มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะยี่ไหหลอดนะอ้าวแล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะทุกช่องทางติดตามของพี่นินเขาพี่นิน in love นั่นเองอยากฮิวใจอยากมีเรื่องราวดีๆในทุกวันก็เข้าไปดูกันได้ทั้งใน Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ใน TikTok นะจ๊ะพี่นิน in love ชื่อเดียวกันหมดเลยเนาะทีนี้มาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลแอฟริกาใต้นี่ปีบ่าวที่เมื่อคืนพรีเมียร์ลีกนี่มาโรกาซาวอโรนี่เปิดบ้านแพ้ริชาร์ดเบย์ไปศูนย์หนึ่งไม่ร้อยไม่ร้อยไปต่อกันที่ดิวิชั่นหนึ่งของไลบีแพลบ <laughs> ไลบีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของ Global Pharma นะก็เสมอกับ Mighty Barole ไป หนึ่งหนึ่ง ดูฟุตบอลไทยลีกกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ True Bangkok United ก็ถล่มสุโขทัยไป สามศูนย์ แล้วก็ซ็อกกราวยูไนเต็ด <laughs> บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ถล่มเอาชนะตราดไปนิ่มๆเลย สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ไปดูซาอุดิโปรลีกกันบ้างแล้วกันนะเมื่อคืนอัลเฟฮาแพ้อัลชาบับ ศูนย์หนึ่ง อัลฮีลาถล่มอัลริยัด หกหนึ่ง และคู่สุดท้ายอัลคาลิดก็แพ้อัลฟาเตไป หนึ่งสาม แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะจ๊ะเมื่อคืนเซาท์แฮมป์ตันก็แพ้เลสเตอร์ซิตี้ยับเยินหนึ่งต่อสี่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้คาบ้านให้กับนีสไป สองสาม ลาลิกาสเปนเมื่อคืนราโยบาเยกาโนก็เปิดบ้านชนะเดปอร์ติโบอาลาเบส สองศูนย์ จ้าและปิดท้ายกันที่เมื่อวานนี้โอเคเจ๊ดำวิเคราะห์ไว้แม่นเป๊ะเลยนะจ๊ะบาเยิร์นมิวนิกนะก็เสมอกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป สองต่อสอง ในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวานนี้เจ๊ดำมองว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกไปไม่น่าแพ้บาเยิร์นนั่นเองเพราะฉะนั้นใครอยากติดตามเจ๊ดำวิเคราะห์บอลก็ไปกด follow กันได้กด subscribe กันได้นะจ๊ะที่ channel โอเคเจ๊ดำนั่นเองนะฝากไว้ด้วยเนาะช่องนั้นวิเคราะห์บอลล้วนๆเลยจ้าอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่อภิมือมาหามนารุไหนจวอะไรกันโพลีเมแชมป์รู้การที่เรารู้สี่แชมป์รู้กันมีรู้เลยรู้เลยเก็บมารู้จบอันดับท็อปโฟร์ท็อปโฟร์ไปจับลีกเล่นยูโรปลีกเล่นกอล์ฟเล่นลีกเล่นบอลยูโรปอะไรมันเก่งมาก ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะก็มีการ press conference หรือว่าแถลงข่าวก่อนเกมค่ำนี้ที่จะเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์สที่โมลินิวกราวนะจ๊ะโดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือเดอะนอร์มอลวันเนี่ยออกมาบอกโอ้ยไม่แคร์เลยไม่เครียดด้วยนะว่าซาอุดิโปรลีกจะมาดึงตัวโมซาลาห์ไปยักหน้ายักเอวที่ซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าเนี่ย JK บอกว่าโอ้ยไม่ต้องซีเรียสและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะแซวนักข่าวด้วยบอกโอ้โหพี่บอลเนี่ยเพิ่งจะปิดตลาดซื้อขายนักเตะไปพี่จะถามเรื่องโมซาลาห์ย้ายทีมจริงๆเหรออะไรแบบนี้นั่นเองแทนที่จะถามเรื่องความพร้อมของลิเวอร์พูลนะโดย JK ตอบโต้เรื่องนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่ามีข้อเสนอมูลค่าหนึ่งร้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์พวกแกให้กับลิเวอร์พูลเจรจาในการจะดึงโมซาลาห์ไปยักหน้ายักเอวที่ซาอุดิโปรลีกแต่ลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปและเกือบจะดันข้อเสนอไปถึงสองร้อยล้านปอนด์ด้วยซ้ำสำหรับอัลอิติฮัดแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นก็พับดีลนี้ไปแต่เขาบอกว่ามกรานี้จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะสำหรับการล่าตัวโมซาลาห์นะจ๊ะทำให้ JK เนี่ยตอบนักข่าวแบบนี้หลังจากโดนคำถามว่าเอ้ยตกลงเอายังไงเรื่องโมซาลาห์ย้ายหรืออยู่นะ JK ก็ตอบแบบนี้เฮ้ยว่าถามจริงหรือล้อเล่นกับอัวปะเนี่ยฮะเพราะตลาดมันเพิ่งปิดไปสัปดาห์เดียวเนี่ยนะพูดเป็นเล่นไปนะเออไม่ต้องไปรอถึงเดือนธันวาคมธันวามกราคมมกราอะไรหรอกบอกเลยตอนนี้เราไม่เครียดเราไม่กังวลอะไรทั้งสิ้นเพราะโมยังเป็นนักเตะของเรานะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องนี้อีกเพราะนั้นยืนยันตรงนี้โมคือนักเตะลิเวอร์พูลไม่ต้องกังวล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวตามนี้เคลียร์ขาดกันไปมกรารอดูใหม่ถ้ามีสองร้อยล้านปอนด์มาง้างนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะคิดหนักเหมือนกันนะเป็นเจ๊ดำเจ๊ดำขายเลยโมซาลาห์นี่ขายเลยดาวินนูเยสปล่อยยืมโกดี้กักโปนี่ฉีกสัญญาเลยปล่อยฟรีเทนอาโนนี่ drop ไปเล่นทีมสำรองเวอร์จิลฟานไดนี่ปล่อยกลับฮอลแลนด์ไปเลยเอออาริซงเบเกอร์กลับบราซิลไปขายทิ้งให้หมดพวกนี้ใช้ไม่ได้ฟอร์มไม่ดี อ่ะทีนี้มาต่อที่อาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันบ้างแล้วกันนะพี่พรีลิเวอร์พูลวันนี้จะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนรองกัปตันทีมนะจ๊ะเพราะไม่การบาดเจ็บแล้วก็ฟิตปึงฟิตปังไม่ทันในเกมเย็นนี้นั่นเองนะโดยเจนคล็อปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเอออัวยอมรับนะว่าหนูเทรนต์เนี่ยไม่สามารถฟิตมาช่วยทีมเราได้นะเพราะว่าเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะหนูเทรนต์มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บที่เจ๊ดำมันชื่นชอบมากนั่นคืออาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่ง <laughs> hamstring นั่นแหละแล้วมันก็รุนแรงพอสมควรเพราะนั้นหนูเทรนต์ยังไม่ฟิตพอนะเขาอาจจะเริ่มวิ่งได้แล้วเตะลูกบอลได้บ้างหน่อยแต่ยังไม่ฟิตในเร็วๆวันนี้แน่นอนเอาเคลียร์นะเพราะนั้นค่ำนี้จะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงสนามนะจ๊ะทำให้ปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยนะไม่มีทั้งบิ๊กเวิร์สเวอร์จิลเดอะมองฟานไดไม่มีทั้งหนูเทรนต์กัปตันทีมก็จะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันพลังมานั่นเองนะจ๊ะกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์นะที่เพิ่งจะแอสซิสต์ให้ฮาร์รี่ แม็กไกวร์ยิงประตูตัวเองได้นั่นเองนะส่วนทางขวาหน้าที่ของหนูเทรนต์แบ็คขวาก็จะเป็นของลูกพี่โจโกเมสนั่นเองนะเอ้าต่อเนื่องเรื่องราวของพรีกันเยอะหน่อยวันนี้ก็แล้วกันนะเรื่องราวของแรนกราเฟนแบกนะจ๊ะมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ที่เพิ่งย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลก่อนปิดตลาดนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุด JK กุนซือเดอะนอร์มันของลิเวอร์พูลก็มายอมรับบอกว่ามีโอกาสเลยที่กราเฟนแบกจะลุ้นลงสนามในค่ำนี้เจอกับวูลแฮมตันวันเดอเรอร์สนั่นเองนะจ๊ะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเออก็น่าจะได้เห็นกันนะนะอัวก็มองว่ามันก็มีประโยชน์นะกับการที่กราเฟนแบกเนี่ยฝึกซ้อมกับเราดีกว่าที่ไปเล่นทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์เพราะเขาไม่ถูกเรียกไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วเขาซ้อมหลายอย่างทำได้ดีด้วยแล้วก็เคลียร์เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องส่วนตัวจนจบตอนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่อย่างที่รู้กันเลยแหละพวกนักเตะฮอลแลนด์เนี่ยมักจะไม่แฮปปี้เวลาที่ไม่ได้ลงสนามแต่ไม่ว่านักเตะฮอลแลนด์หรือทีมไหนก็ตามถ้าไม่ได้ลงสนามพวกเขาคงไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นอัวบอกเลยนะว่าช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาไอ้หนูคนนี้นะทำตัวได้ดีมากแล้วก็ซ้อมได้ดีมากก็เก่งมากเลยล่ะในสายตาอัวเลยนะเพราะนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขามีโอกาสจะลงสนามแล้วนะและยิ่งมีนะเดอะมองนะมีโคดี้เดอะเฉียบขาดกักโปเนี่ยซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเขาใน ทีมชาติฮอลแลนด์อยู่ด้วยมันน่าจะช่วยเขาได้มากขึ้นเอาล่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันไม่รู้จะเป็นตัวจริงตัวสำรองแต่เชื่อว่าเขาจะมีส่วนร่วมในเกมค่ำนี้อ่าตามนี้นั่นคือโอกาสของแรนกราเฟนแบร์นะจ๊ะอ้าวมาที่ทีมหนึ่งที่วุ่นวายขายปลาช่อนมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหงผีซียัมปึกของลิเวอร์พูลเนี่ยจะล่าสุดเอริกเทนฮากก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเขาต้องเข้มงวดนะเขาต้องดุต้องดันเขาต้องตึงเปรี้ยในเรื่องระเบียบวินัยเพราะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก่อนหน้านี้ไม่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเอาซะเลยนั่นเองซึ่งอันนี้เจ๊ดำเห็นด้วยกับเทนฮากเพราะอย่างที่เรารู้กันตั้งแต่ป๋าวางมือสิบปีที่ผ่านมานี่สมเลตุมปุยมากๆนะกุนซือหัวสวยเนี่ยนะก็ออกมาบอกชัดเจนหลังจากตัดชื่อเจดอนเดอะปรับตัวซานโชออกจากทีมชุดใหญ่ไล่ให้ไปซ้อมเดี่ยวเนี่ยนะไม่พอนะหลายต่อหลายคนเนี่ยนะก็ถูกเข้มงวดมากขึ้นทำให้พี่ฮาร์กเนี่ยต้องให้สัมภาษณ์ปกป้องตัวเองด้วยแล้วก็ปกป้องสโมสรด้วยนะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ากฎที่เข้มงวดทุกอย่างเนี่ยนะก็คือสิ่งที่สโมสรเนี่ยต้องการจากตัวฮาร์กนะเพราะฮาร์กเข้ามาคุมทีมฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฮาร์กพูดตรงๆนะมันไม่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีหลงเหลืออยู่เลยนะเพราะนั้นการสร้างมาตรฐานต่างๆเนี่ยฮาร์กก็ต้องทำมันขึ้นมาแล้วก็ต้องทำแบบนี้แหละแบบเข้มแข็งเข้มงวดนี่แหละและการทำให้มาตรฐานของทีมมันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นั่นคือหน้าที่ของฮาร์กนะแน่นอนละเรื่องความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ไม่เคยมีใครไม่ทำผิดนะนะแต่การทำผิดแล้วเนี่ยผลลัพธ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเข้มงวดกันมากขึ้นเพราะมันมีผลลัพธ์ออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชเป็นนักเตะหรือใครก็ตามการกำหนดกฎออกมามีมาตรฐานออกมาแบบนี้เพื่อทำให้มันมีบรรทัดฐานเดียวกันแล้วคุณก็ต้องหนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งพอที่จะต่อสู้แล้วก็แย่งชิงตำแหน่งในทีมแล้วก็ทำเพื่อสโมสรแห่งนี้อ่าตามนี้จะทำว่าจะนี้ชัดเจนอันนี้สนับสนุนเทนฮาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในการทำงานเจ๊ดำก็เป็นหัวหน้าด้วยแล้วก็เคยเป็นลูกน้องมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานอะไรก็ตามคุณต้องมี standard มีมาตรฐานที่มันอยู่ในเลเวลที่รับได้แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งองค์กรนั่นเองซึ่งแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้สเปะสปะมากๆอ้าวทีนี้มาดูเรื่องราวของเดอะปรับตัวกันหน่อยก็ลันเจดอนซานโชนั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งแพะรับบาปหรือเปล่าเจ้าตัวเขามองแบบนั้นแต่เจ๊ดำมองว่ามันทำตัวมันเองนะหลังจากที่ข่าวก่อนหน้านี้เดอะแอธเลติกเขารายงานออกมาเนี่ยก็เชื่อถือได้เขาบอกว่าตื่นสายมาซ้อมสายเป็นประจำเพื่อนๆก็เอือมเทนฮากก็ขี้เกียจจะปกป้องแล้วล่าสุดเดอะแอธเลติกเขารายงานอีกว่าเจดอนเดอะปรับตัวซานโชที่ถูกระเห็ดไปซ้อมคนเดียวและถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่เพราะกระด้างกระเดื่องไม่ยอมขอโทษต่อเอริกเทนฮากนั่นเองซึ่งเจ๊ดำมองว่าเรื่องนี้ใช้ไม่ได้ก็มึงผิดอะมาซ้อมสายบ่อยๆอะไม่พอนะมึงโพสต์แบบจิกตีผู้จัดการทีมออกสื่อด้วยทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำดีบอกว่าซ้อมดีแต่มึงมาซ้อมสายอันนี้ใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวปรับตัวนะทำให้เดอะแอธเลติกเขารายงานว่าเทนฮากต้องตัดสินใจตัดชื่อของซานโชออกจากทีมชุดใหญ่ไปก่อนในช่วงเวลาแบบนี้นั่นเองเพราะเจ้าตัวยืนยันว่าเขาไม่ผิดและไม่ขอโทษเทนฮากแน่นอนแม้ว่าจะลบทวีตที่ปักหมุดเอาไว้หลังจากจบเกมอาร์เซนอลที่เขาไม่ลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามนั่นเองนะซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกตอนอยู่แมนซิตี้เป็นเยาวชนเนี่ยเขาไปคุยข่าวมาตื่นสายมาซ้อมสายมีปัญหากับร่วมทีมไปอยู่ดอร์ทมุนด์เองก็ตื่นสายต้องให้เออร์ลิงเบราท์ฮาลานเนี่ยนะคอยโทรปลุกคอยโทรตามนะแต่ตอนนั้นรอดเพราะอะไรเพราะฟอร์มกับดอร์ทมุนด์มันดีไงกับแคมป์ทีมชาติอังกฤษเองก็เช่นกันรายงานตัวสายฝึกซ้อมสาย ตื่นมาเข้าแคมป์ไม่ทันก็บ่อยด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวถ้าไม่ได้ปรับตัวนะยังคงยืนยันว่าตัวเองถูกนะอนาคตที่มีอยู่ตอนนี้อาจจะย่ำแย่ตามไปก็ได้สำหรับเจดอนเดอะปรับตัวซานโชนะจ๊ะเจดำรักเขามากเลยนะตัวเนี้ยใครที่ติดตามเจดำจะรู้ว่าชอบเขาที่สุดแล้วทีมชุดนี้แต่มึงทำแบบนี้มึงกับกูก็ไปด้วยกันไม่ได้เว้ยซานโชเว้ยอ้าวทีนี้พอโดนตัดออกจากทีมชุดใหญ่ปั๊บเอริกเทนฮากก็โดนคำถามจากสื่อเลยบอกว่าแล้วอนาคตของซานโชจะเป็นยังไงต่อไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะกุนซือสวยก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าอืมฮากก็ไม่รู้นะฮากบอกตรงๆเพราะเกมสำคัญของเราคือเราต้องเจอกับไบรตันในค่ำคืนนี้และอีกหลายเกมที่รอเราอยู่เนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยฮากโฟกัสแค่โปรแกรมการแข่งขันแล้วก็วิธีการเล่นของเราเท่านั้นเองตอนนี้พูดได้สั้นๆว่าน้องโชเนี่ยนะจะไม่ได้เป็นตัวเลือกให้กับทีมแมนยูไนเต็ดอีกต่อไปในระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเราประเด็นสำคัญของเราคือผลการแข่งขันกับตารางการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าน้องโชไม่มีส่วนร่วมกับเกมของเราในช่วงเวลานี้อ่าเคลียร์ไปนะคือถูกตัดออกจากทีมชัดเจนแล้วส่วนอนาคตระยะยาวเดี๋ยวให้สโมสรพิจารณากันแล้วกันนะจ๊ะเอาทีนี้มาดูทีมเยือนของแมนยูไนเต็ดกันบ้างอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะจ๊ะที่มีกุนซือคนเก่งโรเบโตเดแชบี้คุมทีมมาเลยนะแล้วก็ออกสตาร์ทหรูด้วยสี่นัดที่ผ่านมาชนะถึงสามนัดนะแล้วก็ยิงประตูไปถึงสิบสองลูกทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะรู้สึกว่าทีมของเขาเนี่ยกำลังลงตัวและยืนยันว่าการเดินทางมาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเที่ยวพร้อมจะบุกมาเก็บสามแต้มเต็มจากแมนยูไนเต็ดด้วยซ้ำไปนะโดยเดแชบี้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า
อ่าสำหรับบี้แล้วเนี่ยนะมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยในการมาคุมทีมไบรตันแล้วก็เจอกับยูไนเต็ดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะแล้วบี้ยืนยันว่าบี้ไม่ได้มาทัวร์สนามไม่ได้มาเที่ยวนะเราจะเล่นให้ดีแล้วก็จะเอาชนะแมนยูไนเต็ดให้ได้ยูไนเต็ดเป็นยอดทีมก็จริงนะบรรยากาศในทีมก็ดีบรรยากาศในสนามก็ดีแต่ ดี เอ็น เอ ของไบรตันที่บี้ปลูกฝังให้นักเตะคือเก็บบอลไว้กับตัวและพยายามเอาชนะให้ได้เกมนี้มันหนักอยู่แล้วไม่ต้องบอกเราหรอกแต่เรามีคุณภาพพอที่จะชนะแมนยูไนเต็ดได้
มันยังเป็นอย่ามาบ่อยนะบีนะกูเกือบขาดใจเลยนะบีนะอ้าวไปดูกันที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือโรคจิตของเทรเบิลแชมป์ทีมล่าสุดของโลกลูกหนังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างก็แล้วกันโดยรบสีฟ้าเนี่ยฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะจ๊ะแต่หนึ่งคนที่ถูกพูดถึงเยอะมากว่าเฮ้ยเข้ากับทีมหรือเปล่า work หรือไม่ work กับฟิลโฟเดนเดอะพ่อบ้านใจกล้านั่นเองจ๊ะล่าสุดไปเล่นทีมชาติอังกฤษเนี่ยแกเรธ เซาเกตก็ออกมาบอกว่าเออเขาไม่เหมาะกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็คือต้องถ่างออกไปเล่นริมเส้นแต่เป๊ปมองต่างบอกว่าเฮ้ยระดับโฟเดนเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงรุกเลยอยากให้ยืนตรงไหนขอแค่บอกน้องมันปรับตัวได้นะจ๊ะโดยเป๊ปเนี่ยบอกว่าเออเป๊ปบอกเลยนะว่าเป๊ปเนี่ยก็คุยกับแกเรธ เซาเกตหรือพี่ประตูใต้อยู่บ่อยๆนะมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ครั้งนี้เป๊ปไม่เห็นด้วยคือเห็นด้วยแหละว่าการเล่นแดนกว้างเนี่ยการเล่นทางปีกเลยเนี่ยมันคือบทบาทหนึ่งแต่ระดับฟิลโฟเดนเนี่ยนะเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ในแนวรุกตรงกลางปีกซ้ายปีกขวาหรือขยับมาเล่น false nine เขาก็ทำได้ดีเพราะนั้นอันนี้เป๊ปไม่เห็นด้วยกับพี่ประตูใต้อ่าตามนี้กุนซือระดับเป๊ปกับกุนซือระดับเซาเกตก็จะเชื่อใครอันนี้ใช้จักรยาน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันแล้วกันนะจ๊ะอ้าวไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะที่ทำเซาซีฟังเมื่อวันก่อนนะนั่นคือของเรื่องราวของ อาร์ เก้า ริชาริสันนั่นเองจ้ะล่าสุดยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตและเตรียมจะพบกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาหลังจากกลับจากฟีฟ่าเดย์ที่เขาเล่นให้บราซิลและยิงประตูไม่ได้ยิงจ่อๆก็ข้ามคานนะเจ้าตัวเครียดมากทำให้มาถึงลอนดอนก็เข้าพบกับทีมแพทย์ของสเปอร์นั่นเองล่าสุดแอนช์ ปอสเตโคกลูนะโค้ชคนเก่งของพรรคพลังประชาไก่เลยนะทางสเปอร์ก็ออกมายอมรับว่าจะช่วยเหลือ อาร์ เก้า อย่างเต็มที่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่นักเตะต้องการแต่พูดดีมากเลยสำหรับแอนช์นะให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเอ่อแอนช์พูดแบบนี้แล้วกันนะตรงๆคือชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกบางครั้งเนี่ยนะเราก็ตกหลุมพรางในเรื่องของความคิดของตัวเองในเรื่องของความคิดของคนอื่นและทำให้ตัวเองเนี่ยดูแย่ลงไปนะบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตเราอยู่ตลอดนั่นแหละแอนบอกแบบเป็นปรัชญาเลยนะแต่เราต้องรักษามุมมองของตัวเองให้ดีรักษา balance สมดุลชีวิตให้ดีนะพูดง่ายๆวันเนี้ยตื่นเช้ามาเนี่ยมีพ่อแม่หลายคนนะที่พบความยากลำบากมีคนหลายคนที่อาจจะเสี่ยงต่อการตกงานก็ตามนะพวกเขาทั้งหมดต้องทำงานหนักเพื่อพยายามให้ตัวเองไม่ตกงานและนี่แหละคือส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนช์บอกนักเตะทุกคนแบบนี้เสมอเอออันนี้พูดดีว่ะคือไม่ใช่แค่นักเตะที่มีปัญหาทุกคนในโลกมีปัญหาหมดคุณเนี่ยได้เปรียบเขาตรงนี้คุณได้รับค่าเหนื่อยสูงสูงมากๆแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องจัดการกับชีวิตตัวเองนั่นเองนะโดยแอนช์ยังพูดเพิ่มเติมเรื่องของริชาร์ลิสันแบบนี้เขาบอกว่าเออบางทีเนี่ยนะก็นักเตะขอความช่วยเหลือมาหรือเราเห็นเราก็เข้าไปช่วยเหลือนักเตะเพราะนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเลยริชาร์ลิสันต้องการอะไรเราจะช่วยเขาเต็มที่หน้าที่ของแอนช์คือจะทำอะไรก็ตามที่นักเตะต้องการและมันช่วยให้ฟอร์มของเขาดีขึ้นมันช่วยสโมสรดีขึ้นเพราะนั้นเราจะช่วยเหลือนักเตะเพื่อกลับไปสู่ในจุดที่พวกเขาต้องการเออนี่แหละให้สัมภาษณ์น่ารักมากแอนช์ ปอสเตโคกูนี้กุนซือหนึ่งคนที่จะทำชื่นชอบนะแล้วก็พูดได้ดีจริงๆในกรณีนี้นะอ้าวมาต่อที่นายใหญ่ของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดกองกลางตัวกลั่นอย่างซานโดรโตนาลีเนี่ยไปรับใช้ชาติที่ชาติอิตาลีและมีการบาดเจ็บกลับมานั่นเองนะจ๊ะแต่ล่าสุดเช็คกันเรียบร้อยเอ็ดดี้ฮาวยืนยันว่าโตนาลีไม่ได้เจ็บมากนะแต่อาจจะต้องเช็คฟิตก่อนจะลงสนามในสุดสัปดาห์นี้ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะโดยเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า น้องโตเนี่ยก็แบบ มีการบาดเจ็บนิดหน่อยตอนซ้อมก็เลยกลับมาร่วมทีมเราจากฟีฟ่าเดย์นะแต่เดี๋ยวเขาก็จะสแกนแล้วก็เจ็บเล็กน้อยนิดหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะอะไร นะก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอกแต่เดี๋ยวเช็คฟิตก่อนว่าจะพร้อมกับเกม <gasps> เบรนท์ฟอร์ดวันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันแต่เจ็บไม่หนักนะ อ๋อนั่นคือเอ็ดดี้หาวนะไปนอนไปไปนอนนะไม่ได้หาวนะกูนี่แหละอ้าวไปต่อที่ไอ้เป็นใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดมิเกล อาร์เตต้านะจับพาอาร์เซนอลไปเยือนเมืองดียาวพาร์ค <laughs> กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันนะจ๊ะในวันอาทิตย์นี้นะอาร์เตต้าก็เคยเป็นนักเตะของทั้งเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลเนี่ยก็ออกมากระตุ้นลูกทีมบอกว่าต้องไปเยือนสนามที่พวกเขาเนี่ยไม่ชนะติดต่อกันมาหกปีแล้วเพราะนั้นต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอาร์เตต้าบอกแบบนี้บอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ยที่อาร์เซนอลบุกชนะเอเวอร์ตันได้นั่นคือหกปีที่แล้วชนะได้ ห้า สอง หลังจากนั้นเนี่ยห้านัดในการเล่นเป็นทีมเยือนเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่เลยนั่นเองนะอาร์เตต้ากุนซือมาเข้มบอกแบบนี้บอกว่าอืมจริงๆแล้วต้าตื่นเต้นในเกมนี้นะเพราะต้าเองก็เคยเป็นผู้เล่นของเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลทั้งคู่เนี่ยนะแต่สถิติก็บอกแล้วว่าหกปีหลังเนี่ยเราไม่ชนะที่นี่เลยเพราะนั้นเราจะต้องทำให้ได้นั่นคือบุกไปชนะพวกเขาทำให้ดีที่สุดเนี่ยนะความผูกพันของสโมสรก็เรื่องนึงแต่เราเนี่ยนะจะเต็มที่เพราะเรามีความเป็นมืออาชีพนะในเส้นทางในอาชีพของต้าตั้งแต่เป็นนักเตะเนี่ยเอเวอร์ตันสำคัญกับต้ามากแต่วันนี้ต้าเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอลแล้วเพราะนั้นต้าจะต้องเอาชนะเอเวอร์ตันให้ได้อ่าตามนี้รอลุ้นกันแล้วกันนะจ๊ะคืนวันอาทิตย์นะจ๊ะเอเวอร์ตันดวลกับอาร์เซนอลนะอ้าวมาต่อกันที่ฐานอากาศขารักอย่างเชลซีกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดมาริซิโอโปเชตติโนหรือว่าลุงพอชนะกุนซือร่างอวบก็ยืนยันว่าการไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นนี้อาจจะเป็นเรื่องดีกับเชลซีก็ได้เพราะจะส่งผลให้นักเตะเนี่ยพร้อมมากขึ้นแมตช์การแข่งขันน้อยลงและเชื่อมั่นว่าฤดูกาลหน้าสิงห์บลูหรือว่าฐานอากาศขารักจะกลับไปลุยเวทีฟุตบอลยุโรปแน่นอนนะจ๊ะโดยลุงพอได้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเออ เออสบายดีกันแล้วครับกับสถานการณ์ตอนนี้ก็ดีกว่าเรานะเพราะว่าเรามีตัวเจ็บเยอะแล้วก็ไม่ได้เล่นบอลยุโรปก็น่าจะโอเคเพราะว่าตัวเจ็บก็จะได้กลับมาพร้อมมากขึ้นตอนนี้เชลซีต้องการเล่นบอลยุโรปก็จริงแต่เวลาเนี้ยมันไม่เหมาะและนี่คือความจริงแต่เชื่อลุงลุงรู้วันนี้ลุงรู้ว่าฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเราจะได้ร่วมรัฐบาลอืมไม่ใช่เดี๋ยวเราจะได้กลับไปร่วมฟุตบอลยุโรปแน่นอนคุณภาพของเรามันดีพออันนี้ลุงรู้อ่ะนั่นคือลุงพอชให้สัมภาษณ์แบบนี้นะจ๊ะมาต่อที่เราการโดบของปอป็อกบากันบ้างแล้วกันซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมไปสบายเดกุทีบไงท้องไงไส้ล่าสุดยื่นขอวิเคราะห์การตรวจผลโดบใหม่เรียบร้อยนะจ๊ะโดยจะออกในวันที่ห้าตุลาคมนั่นเองนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครั้งแรกเนี่ยอ่า sample A หรือว่าการสุ่มตรวจครั้งแรกเป็นบวกนะกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั่นเองนะจ๊ะส่วนครั้งที่สองหรืออ่า sample B เนี่ยต้องรอถึงวันที่ห้าตุลาคมนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ป็อกบาโดนพักงานจากยูเวนตุสเรียบร้อยและมีโอกาสถูกยกเลิกสัญญาถ้าเกิดตรวจโดปครั้งที่สองออกมาเป็นบวกนะทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็ยื่นเรื่องร้องเรียนไปว่าเฮ้ยขอตรวจอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อความชัวร์อะไรแบบนี้นะตอนนี้ความเป็นได้เขาบอกว่ามีอยู่สามทางสื่ออิตาลีอย่างคอเรโรเดโลสปอร์ตเขารายงานบอกว่าหนึ่งคือยกเลิกการพิจารณาเคสนี้เลยสองคือยอมรับความผิดของป็อกบานะแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันว่าจะเอายังไงสามคือผิดเต็มเต็มประตูแล้วส่งนักเตะไปขึ้นศาลของหน่วยงานกีฬาเพื่อพิจารณาคดีความต่อไปนั่นเองก็ต้องรอดูถ้าผิดจริงเนี่ยเขาบอกกันว่ายูเวนตุสจะยกเลิกสัญญาป็อกบานะไม่พออาจจะมีโทษแบนอยู่ที่ สองถึงสี่ ปีเลยนะจ๊ะสำหรับกรณีนี้ของอีป็อกนะอ้าวปิดท้ายกันที่เรื่องจูบบรรลือโลกของอ่าทางด้านของหลุยส์รูเบียเรสนั่นเองนะอดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะล่าสุดถูกศาลสเปนสั่งห้ามเข้าใกล้เคนนี่เอโมโซที่เขาไปจุ๊บด้วยเนี่ยนะกองหน้าทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลกบอลหญิงเนี่ยนะในระยะสองร้อยเมตรห้ามเข้าใกล้เลยนะจ๊ะโดยรูเบียเรสได้ไปขึ้นศาลเสร็จแล้วเนี่ยนะผู้พิพากษาก็พิพากษาออกมานะสั่งห้ามหลุยส์รูเบียเรสเข้าใกล้เอโมโซในระยะห้าร้อยเมตรแต่สุดท้ายนี่ก็ไกลเกลี่ยไปไกลเกลี่ยมาก็ลดลงมาเหลือห้ามเข้าใกล้ สองร้อย เมตร พร้อมบอกเลยว่าหลุยส์ รูเบเลสห้ามติดต่อเคนนี่เอโมโซในระหว่างที่มีการสืบสวนสอบสวนตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะหลังจากนั้นรูเบเลสเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วก็เดินทางออกจากศาลไปพร้อมทนายความของเขานั่นเองนะ <laughs> ก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะไปจบตรงไหนนะจ๊ะโอ้วุ่นวายมากกับจุ๊บบลือโลกตรงนี้นะเอาแล้วนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันเสาร์ from เชียงไฮ้ประเทศจีนนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งติดตามมาได้ทุกช่องทางนะอีหายรอดนะเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้ากันแบบนี้อวยพรกันทุกครั้งเลยสุดสัปดาห์แบบนี้พักผ่อนให้เต็มที่ชาร์จพลังให้เต็มเหนียวนะกับคนที่แกรักและคนที่รักแกก็แล้วกันปัญหาต่างๆนานาอุปสรรคทิ้งมันไว้ก่อนเดี๋ยวไปลุยกันใหม่ๆต้นสัปดาห์หน้าก็แล้วกันขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกแกขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย